วันนี้จะพูดเรื่อง หลักของพุทธศาสนาจบตอนไหน ตามหลักของพระพุทธศาสนานั้นมีจบเหมือนกันคือ ว่ามีจุดเป็นความดีถึงขั้นสูงสุด คนเรายังต้องทำความดีกันอยู่นั้นก็เพราะยังไม่ถึงจุดนั้น แปลว่าความดียังไม่พอ จุดที่จะเป็นความดีขั้นสูงสุดในมติทางพระพุทธศาสนาแสดงไว้ว่าจะมีได้ในเมื่อสิ้นอาสวะกิเลส เมื่ออาสวะกิเลสหมดสิ้นแล้วก็แปลว่าหมดความชั่ว เมื่อ ความชั่ว พร้อมทั้งเหตุของความชั่ว หมดไปแล้ว ก็เสร็จกิจ ที่จะต้องทำความดีล้างความชั่วอีกต่อไป คือสุดสิ้นของความดี ความดีถึงขั้นสูงสุด เพียงเท่านี้แล้วก็เสร็จกิจ นี่เรียกว่าจุดดับ ก็แปลว่าดับทั้งความดี ความชั่ว เพราะว่าดับอาสวะกิเลสหมดสิ้น ก็เป็นอันว่าได้แสดงธรรมจบ ต่อไปนี้จะพูดเรื่องดวงตาเห็นธรรม ดวงตาเห็นธรรม ท่านแสดงไว้ตรงกันคือ เห็นว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งมวลมีการดับไปเป็นธรรมดา เมื่อเกิดความเห็นขึ้นอย่างนี้ เรียกว่าได้ดวงตาเห็นธรรม ต่อไปจะพูดเรื่องกิเลส กิเลสคือเครื่องเศร้าหมองของจิต เข้ามาทางทวารทั้งหกคือ ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ เมื่อเกิดผัสสะ เกิดการปรุงแต่งต่อ จนทำให้เกิดอารมณ์ต่างๆ คือ ราคะ โลภะ โทสะ โมหะ ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในจิต กิเลสแบ่งเป็นสามชั้นคือ หนึ่ง กิเลสชั้นหยาบ จะขัดกิเลสชั้นหยาบ คือไม่ทำบาปทั้งปวง สอง กิเลสชั้นกลาง จะขัดได้คือทำกุศลให้ถึงพร้อม สาม กิเลสชั้นละเอียด คือชั้นอนุสัยนั้น จะขัดสีได้ด้วยการชำระจิตของตนให้ผ่องแผ้ว จะทำได้จริง ต้องมีปัญญาจนรู้แจ้งเห็นจริง ปัญญาเท่านั้นจะขับไล่อนุสัยกิเลส หรืออาสวะกิเลสให้สิ้นไป เพราะฉะนั้นกิเลสทั้งสามข้อนี้จะขจัดได้จนถึงที่สุด โดยมีความเข้าใจ มรรคมีองค์แปดและปฏิบัติ มรรคมีองค์แปดก็คือ ดำริชอบ ความเห็นชอบ วาจาชอบ อาชีพชอบ การหาเลี้ยงชีพชอบ ความเพียรชอบ สมาธิชอบ สติชอบ วันนี้ก็ขอยุติแต่เพียงเท่านี้ สวัสดี